สวัสดีค่ะ คลิปนี้คือคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนมีนาคมนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะย้ำกันเหมือนเดิมนะคะ ว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร เป็นพลังงานรวมเป็นดวงทั่วไปคร่าวๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้น มันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันสลับกันเกิดขึ้นได้ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เช่นเคยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนโสด เริ่มต้นที่คนโสดราศีเมษค่ะ คนโสดชาวราศีเมษลัคนาเมษ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หกไม้ The Tower High Priestess 3ไม้ 1เหรียญ แล้วก็6เหรียญ เอาเรื่องงานก่อนดีกว่า แอนว่าคุณมีโชค ถ้าไม่ใช่เรื่องงานก็เป็นลาภลอย เป็นเงินตกเบิก เป็นอะไรก็ตามที่คุณรอคอยว่าจะได้มานาน ลูกค้าดีลเอาไว้ ใครขายที่ ใครขายบ้าน ใครอยากจะเปลี่ยนถ่ายอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินสด ช่วงนี้มีโอกาสมากๆ บางทีลูกค้าที่คุณดีลเอาไว้นานหายไปนานจนคุณคิดว่าเขาไม่เอาละ เขาไม่ซื้อละ เขากลับมา หรือว่าอาจจะเป็นเงินที่คุณไม่คิดว่าจะได้แล้วมันจะได้ ลูกหนี้หายไปหลายปีคุณคิดว่าสูญเปล่าแล้วล่ะ NPL แน่ๆละ แต่เขาจะกลับมาคืนเงินนะคะ ในช่วงนี้มันจะมีลาภลอยหรือมีโชคดีปุ๊บปั๊บเข้ามา อย่างเช่นบางคนรองานอยู่ นะคะ รอเรียกสัมภาษณ์งาน รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รอผลสอบบรรจุอะไรแบบเนี้ยนะคะ ปุ๊บปั๊บเข้ามาแล้วมันได้ดั่งใจอ่ะ นี่คืออะไรอย่างแรกเลยที่แอนได้หลังจากที่เปิดไพ่ของคุณนะคะ ทีนี้ แล้วความรักล่ะ หรือว่าได้เงินแล้วความรักไม่เป็นไรค่ะคุณแอน โอ้ ความรักก็คือรักอาจจะ lucky in game แต่ว่าก็ยัง unlucky in love อยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็รักเข้าข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งนะคะ หรือว่าอาจจะเจอคนที่มีเข้ามา แต่ว่า ก็ไม่ได้เหี่ยวแห้งหรือว่าไม่ได้เฉาใจขนาดนั้น แต่ว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังไม่ใช่คนที่จะไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยนะคะ บางที อาจจะไปเจอคนที่ใจดีมากๆ แต่ว่านิสัยเข้ากันไม่ได้ เป็นคนที่ดีมากๆเลย แต่ไปกันไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าความดีอาจจะไม่ใช่คำตอบของความรักทั้งหมดเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะได้เจอใครใหม่ๆเนาะ อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ The Sun ออกมาบอกว่าไม่เป็นไรจริงๆนะคะ ไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียใจนะคะ ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ในตอนนี้นะคะ ก็ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆรอเวลาที่เหมาะสมเนาะดีกว่าคบคนที่ไม่ใช่แล้วก็ฝืนกันไป โอ้คนที่จะเข้ามามีไหมมี อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณเลยนะคะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณเลยแอนมองว่าจากไพ่เนี่ยนะคะ ภายใน 4-5 เดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะมีคนคุยเข้ามา อายุน้อยกว่าหรืออายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ แต่ว่า นิสัยก็จะยังเข้ากันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะ เราอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่เขาอาจจะมีนิสัยเหมือนเด็ก หรือ เราอาจจะเป็นคนที่ ใจร้อน เขาก็ใจร้อน แล้วมันก็เลยเป็นปัญหาอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างในตัวพวกคุณที่ต่างฝ่ายต่างเอาแต่ใจตัวเอง หรือต่างฝ่ายต่างยังปรับตัวเข้าหากันไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะทำให้คุณค่อนข้างปวดหัวทีเดียวอะกับการที่จะคบคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถามว่าแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเจอคนคนนี้นะ คุณจะรู้สึกว่าไหวหรือเปล่าวะแบบเนี้ยนะคะ มันโอเคจริงหรือเปล่า แต่ถามว่าคุยไหมคุยได้นะ แต่ว่ามันก็เป็นการคุยไปงั้นๆอะคุยไปแกนๆนะคะ อาจจะยังไม่ใช่ความรักที่คุณมั่นใจที่จะไปต่อเต็มที่นักนะคะสองจิตสองใจลังเลอยู่แต่ว่าอ่ะก็ดีกว่าไม่มีคนคุยวะก็คุยไปก่อนประมาณเนี้ยนะคะ ความสัมพันธ์ของคนโสดในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก ถ้ามีคนเข้ามาก็ไม่ต้องปิดตัวเองหรอก ไม่ต้องรู้สึกว่าหุ้ยถ้ายังไม่ใช่ก็ไม่คุยเสียเวลานะคะ ก็เป็นคุยกันไปเหมือนที่แอนพูดประจำอะนะคะ ในหลาย ๆ คลิปว่าเราไม่ได้แฟนแต่เราจะได้เพื่อน คุณจะได้ buddy คุณจะได้ ในอนาคตเขาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีมากๆของคุณคนหนึ่งในการที่จะพึ่งพาอาศัยกันในยามยากก็ได้นะคะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งวนเข้ามาในชีวิตเราไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องอยู่กับเราในฐานะแฟนเสมอไป ถึงแม้ไม่ใช่คนรักนะคะ แต่ว่า เขาอาจจะเข้ามาในฐานะอย่างอื่นในอนาคตมีเพื่อนอะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนั่นแหละนะคะ ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวเมษ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ ใครที่คบคนไกลอยู่นะ ใครที่คบคนไกลอยู่แอนมองว่า มันยังไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้ในช่วงนี้เนาะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นการปลอบใจกันมากกว่าค่ะคุณรู้สึกดีว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่น่าจะ work แล้วล่ะนะคะเพราะว่า เขามีพฤติกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณรู้สึกว่า เขาพยายามที่จะถอยหรือเขาไม่เหมือนเดิม เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเท่าเก่าเขานิ่งกับเรามากขึ้น หรือเขาถามคำตอบคำนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยว มันอาจจะรู้สึกว่าห่างไกลกัน หรือคุณกำลังรู้สึกว่า หรือเขาอาจจะอยู่ใกล้คุณนั่นแหละ แต่คุณรู้สึกว่าเขาทำตัวเหินห่างเราไปทุกทีทุกทีอ่ะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย ช่วงนี้งานเขายุ่งมากเลยนะ งานเงินหรือธุรกิจของเขามันกำลังแย่ค่ะ หน้าที่การงานของเขาหรือเรื่องธุรกิจของเขาหรือฐานะทางการเงินของเขามันกำลังต้องการทางออก มันกำลังอยู่ในช่วงประคับประคอง หรือมันยังอยู่ในช่วงที่ เขาต้องหมุนเงินเขาต้องหมุนเงิน เขาต้องประคองงาน เขาต้องเลือก ที่จะ ทุ่มเทให้กับความอยู่รอดของชีวิตก่อน มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะรับผิดชอบเราได้ หรือไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการได้ การนิ่งเฉยของเขาอ่ะมันคือการที่เขามีเรื่องเยอะแยะที่จะต้องคิด มีเรื่องเยอะแยะที่จะต้องตัดสินใจอะนะคะ และเขาเป็นในแบบที่เราอยากให้เป็นหรือทำในแบบที่เราอยากให้ทำไม่ได้ ความรู้สึกของเขาในช่วงนี้แอนว่าเขาเครียดอะ เขาเครียดนะ เขายังส่องดูคุณอยู่ตลอดเวลานะ แต่ว่าเขาไม่อยากจะทักหรือว่าไม่อยากจะ บางวันที่มันเจอปัญหามากมายอะค่ะ มันไม่มีอารมณ์อยากจะคุยกับใครอะอันนี้คือความรู้สึกที่แอนสัมผัสได้ว่าเขารู้สึกแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้มองกันไปตามเหตุผลเนาะว่า ณเวลาเนี้ยนะคะ ถ้ามันเหงาหรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังฝืน หรือถ้าเรารู้สึกว่าเรา ไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วอะนะคะ ให้เราถามตัวเองดูว่า คือความรู้สึกของแอนอะมันอยู่ไปมันเหมือนกับว่า เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ ก็รู้สึกดี แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะทำทุกอย่างได้เพื่อเราขนาดนั้นนะคะ คุณอาจจะคิดว่าแล้วเมื่อก่อนทำไมพูดดี เมื่อก่อนทำไมทำดี แล้วเมื่อก่อนมาพูดแบบนั้นแบบนี้ทำไม ก็ณตอนนั้นน่ะ เขาไม่คิดว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้ เขาไม่คิดว่าชีวิตเขาจะเจอสถานการณ์แบบนี้ เขาไม่คิดว่าทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้ แล้วพอถึงวันนี้สถานการณ์แวดล้อมมันเปลี่ยนไปอะค่ะ การกระทำของเขามันก็เลยแบบ เขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอกอะ เขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอก เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมา แบบ ยังไงล่ะ คือที่แรกเขาตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ เขาคิดจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้จริงๆ แต่อย่างที่บอกอะว่าสถานการณ์บางอย่างมันก็ต้องนำพาชีวิตเราไปในหนทางที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องไปกับมันน่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ณ เวลานี้เนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือ ถ้าคุณโอเคที่จะรอเขาหรือว่าโอเคที่จะรับเขาปรับ เพื่อจะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ก็รอนะคะ ถ้าคุณคิดว่าโอเค ถ้าจะยังโอเคกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคนะคะ คุณอยากถอยออกมา มันก็สามารถที่จะทำได้อะนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองนะ เวลานี้เขายังไม่มีจุดหมายให้เราเหมือนกันว่ามันจะต้องถึงเมื่อไหร่ มันจะต้องคบกันไปแบบนี้อีกนานแค่ไหนอะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อัศวินดาบ 9ถ้วย 2ไม้ 9ไม้ เด็กถือถ้วย 6ไม้ คู่ทุกข์คู่ยากอะเนาะ เป็นคู่ที่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ มรสุม หรือปัญหาหรืออุปสรรคอะไรทำร้ายคู่นี้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องกี่ครั้ง ทะเลาะกันกี่ครั้ง มีปัญหาเข้ามากี่ครั้ง ขอให้คุณรู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็จะผ่านไปด้วยกันได้อีกเหมือนทุกครั้งนะคะ นี่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกคุณมีปัญหากัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกคุณทะเลาะกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกคุณถอยห่างกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกคุณแบบ คู่เนี้ยความสัมพันธ์มันเหมือนคู่กัดอะเหมือนลิ้นกับฟัน เหมือนคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วเหมือน มันต่อสู้กันตลอดเวลา แต่พอขาดใครคนใดคนหนึ่งไปอะ เหงาอย่างเงี้ย อยู่ไม่ได้ คิดถึงกันอย่างเงี้ย ขอดูความรู้สึกที่เขามีกับเราหน่อย เขารู้สึกว่าอยากให้คุณ นะคะ เผาๆความใจร้อน หรือเผาๆความเอาแต่ใจ หรือว่าเผาๆความแบบ เขารู้สึกว่าบางทีอะเราอะชอบสั่งเขาชอบเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตเขา หรือว่าชอบแบบ กดดันเขาคาดหวังกับเขามาก จนบางทีอะเขาเหนื่อยอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขารู้ว่าที่คุณพูดที่คุณคิดหรือ การวางเป้าหมายของคุณมันเป็นสิ่งดีกับความสัมพันธ์นี้นะ แต่บางทีเขาเหนื่อยอะเขาเหนื่อยนะคะ เขาอยากให้คุณผ่อนคลายกับเขามากกว่านี้หน่อย กดดันเขาน้อยกว่านี้หน่อยนะคะ หรือถ้าว่าสลับกันอาจจะเป็นเราก็ได้ที่อยากให้เขากดดันเราน้อยลงกว่านี้นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ถามว่าจะเป็นยังไงต่อ แอนมองว่ามันก็เป็นการที่ โอเคความสัมพันธ์นี้มันจะยังอยู่แต่ว่าพวกคุณจะต้องหาให้เจอว่า ตรงกลางระหว่างกันนะมันคืออะไรนะคะตรงกลางระหว่างกันนะมันอยู่ตรงไหน เขาทำได้เท่านี้เขาเป็นคนดีนะแต่เขาดีได้แค่นี้คือที่สุดแล้วอะคุณพอใจไหม นะคะหรือคุณดีที่สุดแล้วแต่มันได้แค่นี้เขาโอเคไหมนะคะถ้าโอเคมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่โอเคอยู่กับสิ่งที่เราเป็นไม่ใช่อยู่กับสิ่งที่อยากให้เราเป็นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าคบกันมานานแล้วไม่ต้องปรับตัวมันก็ยังคงต้องปรับตัวและยังคงต้องวางว่า เราจะไปด้วยกันต่อในทิศทางไหนถ้าเราจะคบกันต่อไปเราจะปรับตรงไหนเราจะพยายามตรงไหนเราจะแก้ตรงไหนเราจะเปลี่ยนตรงไหนเป้าหมายที่เราวางไว้จาก10ลดลงมาหน่อยได้ไหมตอนนี้เอาสัก6สัก7ก่อนได้ไหมนะคะอาจจะยังไม่ถึงตรงนั้นหรอกแต่มันก็ก้าวหน้านะแต่เพียงแต่ว่ามัน คือปรับขนาดความฝันให้เล็กลงให้มันตรงกับที่เราทำได้อะเหมือนเพลงเพลงนึงเขาร้องไว้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีเมษคนมีคู่แอนมองว่าปัญหามันอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายต่างหวังดีกับครอบครัวหวังดีกับความสัมพันธ์หวังดีกับความรักครั้งนี้แต่บางทีกดดันกันเกินไปนะโอเคครบแล้วทั้งสามสถานะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ